ก็สวัสดีนะครับนะวันนี้ก็อยู่ในเกม X Shit เอ้ย Xshot นะครับในโหมด Fear นะ Fear Legend เย้วันนี้
เบียร์ในตำนานน่ะ เออตำนาน
ไอสัตว์มันก็อันเดียวกันอ่ะอันนี้เราอยู่กับคุณฟุกจากรายการ Spirit of Gamer ที
นอน
วี Channel แล้วก็อยู่กับคุณน็อตนะครับโกเบทีวีแล้วก็อยู่กับคนนี้แนะนำอีกคนหนึ่งนะครับ
นอน
แล้วผมก็ลงปืนได้ไม่ได้ครับ
อีกคนนึงเหมือนจะเป็นเอฟ ซี หรือเปล่าเคย
เออกูกูกูไม่
ลงปืนให้
เห็นอยู่
กูกูไม่มีชุบอะครับ
เออ
แหมกูไม่มีชุบไงก็ช่วยชุบชุบกูหน่อยนะครับ
ตัว
ขอร้อง
ก่อน
บอก number one แล้วครับเขาบอกเดี๋ยวจะคอยชุบครับ
อู้ ตัวเหี้ยนะตัวเหี้ย
ชุบมึงคนเดียวเปล่า
ขอเขา
ยิงมัน
ก็ดีสิครับ
อัดแม่งบาซูก้า
แม่ง เล่นหลายรอบแล้วเวลาได้แต้มเยอะๆอ่ะแม่งเกือบไม่รอดเกือบตาย
ที่หนึ่งเว้ย
แรกผมระเบิดไป
โอเคนะครับดูปิงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับตัวซัตเตอร์ไก
เออเออปิดไมค์ครับไมค์คุณฟังฟังเรื่องเรื่องครับ
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วฟุกไอ้เหี้ยเหลือสิบห้า
อุ้ย
ทำอะไรวะน่ากะ
กล้าจับตาย
มีเซรุ่มไม่ใช่เหรอได้ข่าว
กล้าจับตาย
หมดแล้วไอ้เหี้ย ฟุกช่วยกูที help me please bro
อ้าวยิงไม่โดนเลยเหรอวะ
โอ้โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว เหี้ยอะไรวะ
เอา เอาโป่งยิงมันก่อน
ยิงยิง
โอ้โหไม่โดน
โป่งมันทำ damage ด้วยวะ
โป่งไม่โดน โป่งเป็นเทพ อุ้ย
เหี้ยตาย
ใจ เป็นระเบิดใส่หน้าตกใจเลยกู
เอ้ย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 ทะลึ่งละทะลึ่งละ อุ้ยเหี้ยตก
ใครโดดลงไปวะใครฆ่าตัวตายวะ
กูเนี่ยแหละ เอ้ยอย่าให้แม่งลงมานะเว้ย ยึดแม่อะไรตกใจ อ่า
จะตาย
กูจะให้มันระเบิดทำเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้ขึ้นเลย
เร็ว ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
อุ้ยกระตุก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 
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้กระตุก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 
กล้าเร็วรีบไป
ชื่อเหลือสิบห้า เหลือสิบห้าเหลือสิบห้า
ได้ยินยังครับ
อะไรถามว่าอะไร
อะไรนะอะไรอะไร
กล้าเลยเราไปด้วยกัน
นี่พี่ฟุกใช่ไหมเนี่ย
จะตายแล้ว
โอ้ย
อย่า
แม่ง
เยอะครับไม่เสียงดังมากไม่คุณอ่ะ
ออกมานะ
ถ่ายคลิปอยู่บอกเขาไป
ครับ
ซึ่งแน่นอนกูกำลังจะตาย
อุ้ย ใจ
เหลือห้าเหลือห้าฟุกฟุกไอ้เหี้ยเหลือห้า
เหลือห้าก็ดีมาดิก้า
fuck
เกือบตายมึง
ผีเกิดแบบนี้ไม่ยุ่งอ่ะแม่งตายเพราะผีหลายรอบแล้ว
ก็ตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่นะครับนะตายช่วยยูด้วย <laughs> ช่วยยูดีช่วยช่วยช่วยกูเกินหน่อยนะครับ
เฮ้ย นึกว่าแต่เล่นโกดเอ้ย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 ไหนวะ
ไม่ไหว นะครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อย่าให้โกดมาหากูด้วย
นั่นน่ะ
มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย สองโอ้โหหลายตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยโกดตามหลังหลังของเธอ
เออระวังข้างหลัง
เหลือแต่บอสแล้วเหลือแต่บอสแล้วเหลือแต่บอสแล้ว
มันไม่ใช่แค่โค้ด
กระสุนหมด
แล้วอันนี้คืออะไรครับ speed point อ่าอันนี้ก็ นิวเคลียร์นะครับหมื่นห้าอันนี้ ช่างแม่ง
มันก็เหมือนเดิมครับ
เห็นละกู ไม่อยู่แล้ว ตายตาย
โหปิงแดกแล้วครับตอนนี้ยิงใครไม่ตาย
อ้าวยืนยืนบอ
ไม่เข้าใจ
ร้อยยี่สิบแปด
สล่วง
จะจะล่อมาทำมีเหี้ยอะไรครับ
โอ้ตายละ
จะล่อมาทำไม
เดินถอยหลังดีบอส
ฮัลโหลครับเสียงลดลงยัง
ยังครับ
เดี๋ยวตายไอ้กูกูเลยคุณ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เขาฮิวคุณละ
ฮะมันหิวหัว
อ่าบอสลงไปคนละ
เซรุ่มยังไม่ได้ใช้เลยรอบรอบนี้
ใช้เหอะ
เซรุ่มเซรุ่มเว้ยเลือดเรายังไม่ลดเว้ย
ลดลงยังครับโอ้ยเหี้ยไม่ลดเลย
เอาไอ้อะไรเหี้ยกลางคลิปกูอีก
งงเลยงง
แหมบอกหน้าถ่ายคลิปไอ้สัตว์
เก็บคิดกล้ามาใช้นะฮะโอ้โห
กล้าครับ
หืม
ตัวข้างบนเนี่ยครับ
เฮียเฮียฟุกไอ้เฮีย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 ยิงยิงแม่ง
ไปแล้ว
ใช่ไหมครับฟังกับกับลง
เฮ้ยมันตามกูปะวะ
ตามใครวะ อุ้ยพันสอง
อยากให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กับระเบิดพันสองเย็ดเป็ด
อุ้ย
แรงเวอร์
ไปไม่ได้
เอ็เป็ดกูจะกูจะตาย
ขอลัดจอดเออ
เป็ดเฟ่
ติดเคกูที่โหลเลย โอ้ราชง
ทำไมไม่เล่นตัวเดิมอ่ะ
ถามพ่อ
ไป
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าขอขอขึ้นก่อนขอก่อน
อันนี้เพิ่งตาสามเองนะ
เออใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
ตาสามแม่แม่ออกไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่า
กูจะฆ่าความสุขกูความสุขของนายก้านะครับเป็นความสุขของกะทิไอ้สัตว์
เอ้ยยิงมันเข้าไปครับ
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
กระสุนหมด
ไอ้เหี้ยตายที่เหรอมึงอะนะตายกูหน่อยโอ้เลือดไม่อย่างเยอะอะ ยังยังอีกนานกว่าไม่จะตาย
เดี๋ยวมันนิดนึง
พี่ครับทำไมพี่แฟร์ห้าพี่ไม่ได้ไปเล่นนะพี่ฟุกอะ
อะไรนะ
แต่เห็นพี่ ลอมไปเล่น
กูไม่ชื่อลอมไอ้สัตว์กูชื่อก้าไอ้เหี้ย ลอมเล่นด้วยเหรอวะเพวีแฟนห้า
เฮวิแฟนลอมเล่นด้วย
ไม่เล่นหนีเหี้ยภาคห้ากูกูเนี่ยแหละ
พี่กาพี่กาไม่ใช่ลอม
ไอ้เหี้ยกูจะตายวะกลมกายเหี้ยอะไรกลมกายเหี้ยอะไร
บอกแล้วให้ขึ้นมาก่อนไม่ฟัง
กลมกายเหี้ยตายห่าแล้วเนี่ย <laughs> ตายห่าเลย
ทำไมรอบที่แล้วกล้าโคตรเซอร์ไววอลรอบนี้มันไม่เซอร์ไววอลเลยวะ
กูโทษเลย เดี๋ยวแม่มันแหลกถ่ายคลิปไปไอ้เหี้ย
แต้มสองหมื่นแล้วมารอแรกปืนสี่หมื่นค่าทัน
กูนิวเคลียร์ดีกว่าไหมฟุก
ปืนอย่าแรกเลยพี่ไม่คุ้ม
เออว่าเด็กยังบอกไม่คุ้มเลยฟุก
มันมีสื่อสองร้อยเจ็ดสิบนัดอะแต่คนอื่นน่าจะน้อยกว่าผม เพราะว่าไม่มีการเพิ่มกระสุน
ไม่รู้ดิ
มันใช้ได้แค่ แล้วมันเติมกระสุนไม่ได้ด้วยนะเสียแต้มตั้งเยอะ แลกไปละรอบนึง
นิวเคลียร์ดีกว่ามั้งฟุก
ไม่รู้ดิอยากลองเล่นปืนสักครั้งอ่ะแม่งไม่เคยอยู่รอดสักที
เอาปะล่ะครับพี่
เอ่อนิวเคลียร์ไว้จะไม่ต้องเป็นภาระต่อสุขภาพกูไอ้เหี้ย
ปืนในสี่หมื่นแต้มอ่ะแม่งไม่เคยอยู่รอดได้แรกสักทีได้แค่สามหมื่นกว่าแล้วก็ตาย
เออใช่ผมก็เป็นเหมือนกันสามหมื่นกว่าแล้วก็ตายไปกัน
ฟุกฟุกฟุกคุ้มกันด้วยฟุก กูกูจะบล็อกไม่มึง
บล็อกไม่เราทำไมวะกะ
คุ้มกันฟุกให้ดี
อ๋อมันแอคโคใช่ไหม
มัน เออ
กูตายละกูตายละ
โอ้กระตุกกระตุก
เย็ดแม่เดี๋ยวจะเลือก
ตายละ
ก็หันไปยิงตัวจิ๋วหน่อยดิตัวจิ๋วว่า
บอสมาแล้วครับพี่พี่ครับมีบัสมาครับ
ครับ อ้าว
ทำให้ลูกน้องมันตบไม่โดนพี่พี่ยืน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มายืนตรงนี้ยืนตรงไหนวะให้บอสมันล่วงเออ
ตรงนี้อะพี่บอสตบไม่โดนอ้าว
ลืม
ไอ้เหี้ยกูลงมาลวงเหี้ยอะไรตายห่าดิ
บอสโง่ตกไป เตรียมประกาศอะไรวะ
เฮ้ยช่วยคนข้างล่างก่อนเฮ้ย
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
เอาเอาเข้าไป ไอ้กะ
ยี่สิบแปด
เอ้าน็อตตาย
ใครคือน็อตอะพี่ไม่เคยเห็นในสเปริตเลย
อ๋อเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนพี่
เชี่ยเชี่ยเชี่ยตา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 ยเลยยี่สิบแปด เชี่ยตายตาย
ไอ้กาเอ้ยอย่าเพิ่งชุบฆ่าฆ่าฆ่าลูกน้องก่อนเดี๋ยวค่อยชุบไอ้กา
ครับ
เฮ้ยตายห่าเลยสัตว์เหี้ย
สุดไอ้กา
อุ้ยน้ำแข็งโอ้
โอเคครับเลยมาตัดคลิปตอนที่เราเกิดกันนะครับเหี้ยก็ตอนนี้ครับเราก็เกิดกันแล้วนะครับนะขอบคุณคุณนัมเบอร์ด้วยนะครับ
น้ำแข็งคอก
นะไอ้เชี่ยแล้วกูไปหาบอลทำไมช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ฆ่าตัวเล็ก
เริ่มยิง
โอ้
ก่อนดิฆ่าตัวเล็ก
กูมึงก็พอ
ลูกหมดลูก
เลย
อุ้ยอุ้ย
หมด
เหี้ยเด็กกูตายอีกรอบเอ้ยเอ้ย
อุ้ย เฮ้ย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 
เย็ดแม่แหลก
เหลือแต่บอส
เฮ้ย
แหลกแหลก
แล้วเหลือแต่บอสเหลือแต่บอสเหลือแต่บอส
แหลกบอสแล้วมึงจะล่ารอมันทำไมเหี้ยอะไร
ทำไมมันเยอะจังวะ
ไอ้เคมยิงไปยิงไปกูตาย
อุ้ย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 
เย็ดแม่
เอาบอสลงไปเฉยเลยอีกตัว
เดี๋ยวไปนั่งกดหัวบอสนะเดี๋ยวตายละ
ไอ้เคเซรุ่มไม่มีด้วยครับตอนนี้ โอเค
โอ้ยโอ้ยอย่าตี
เดี๋ยวรอบสี่นะครับเตรียมขึ้นข้างบนกันหรือยัง
ขอ last shot บอสได้ไหมฮะจะเอาแต้มไปแลกปืน
ยิงแม่งเลย โอ้ยกระสุนจะหมดโอ้ยยิงแม่ง โอเคเรียบร้อย
เอ้าบอกว่าขอฆ่าบอส
เหลือบอสตัวเดียว
จะแลก ตัวขอฆ่านะอีกตัวขอปิดจบนะ
เพื่อนไม่เยอะ
จะแลกของไง
เฮ้ยผมขอละผมขอ last shot เดี๋ยวแต้มมือหนึ่งละเดี๋ยวไปแลกระเบิด
โอเคโอเค
เออตาหน้าเปียเออ
ขอลาดตัวนี้ก็ได้
เออพี่ร้านเลย
ก็เจอเนาะ
โอ้
ไอ้กาเอ้ย
หมดแล้ววะเดี๋ยวเติมกระสุนแป๊บนึง
ผมชุบนะผมชุบเลยนะ
เออตามใจ
จะเกิดแล้วนะพี่
ชุบเลยขอลาดขอลาดขอลาดเออ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
thank you
อ้าวอด
เอออย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าไอ้
ชุบเลยนะ โอเค
ชุบเลย
ชุบเลยชุบเลย
เรียบร้อย
เกิดแล้วเกิดแล้วไง
ชิบหายแล้วไงเกิดตรงนี้
พวกผม
แทง
เลย
มี
เกิด
เฮีย
พวกผมมีไม่เยอะนะพี่
กา นายเกิดไกลอ่ะอุ้ยตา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 ยหลังแข็งหลังแข็ง
โอ้ ยโอ้ ยโดนอัดตัวดำเออ
โอ้ แทงแทงแทง
เเคนี่มันรายการใครกันแน่วะเนี่ย
จะรีบเปลี่ยนนะ
เราจะถามเขานะเขามีชุบเท่าไหร่
โอ้แต้มหายหมดเลยเซ็ง
มีชุบเท่าไหร่ครับนัมเบอร์ครับ
โอ้ยสองด้าน โอ้ยเดี๋ยวช่วยก่อน
นัมเบอร์นัมเบอร์เหลือชุบเท่าไหร่
อ่ะ ไปเรียบร้อย
เอิ่มสองด้านเอิ่ม
โอ้ยพี่ไปเกิดดีว่ะดูผมนี่ต้องนั่งวิ่งอย่างเงี้ยเฮ้ย
เอิ่ม
ไอ้เหี้ยกูกระเด็นกูกระเด็น
ยายาอย่าตก
ลงลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่างโอ้ยเบียร์
กูกระเด็น
โอ้
เปียได้พาย
ย อย่า
PewDiePie
ไอ้เหี้ย
กูกระเด็นกูกระเด็นลงมาข้างล่างช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยเย็ดแม่สัตว์อะไรเหี้ยหยีหมาโอ้ยเหี้ย
เย็นมากเลย
อ่า
จะไล่อยู่เนี่ย
fuck fuck that bitch ไอ้เหี้ยปืนกลมีทำไอ้เหี้ยอะไรข้างบนน่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย อีเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย
อ่าเบียร์
โอ้ยพวกขยะตามมาอีก
เหี้ย
มามา
โอ้ย
เอ้ย
มาเอ้
อย่าชาร์จไป
ย
โอ้น่ารำคาญมาก
ตาย
พี่ครับยิงหลังมันให้หน่อยใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้
ยังไม่มีใครไปถึงเลยตอนนี้เบียร์อยู่
ไอ้เหี้ยแล้วกูว่าตกอีกแล้ว
เฮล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 พี่ฟุกช่วยด้วย
ไปละ ไปแล้วโอ้ยอุ้ยจะตาย
พี่
เหี้ยตายห่าตายห่าตายห่าติดอีกไอ้
หันหลัง หันหลังไปหันหลังไป
เอาเอาของขวัญมาให้เอาของขวัญมาให้พี่
เหี้ย Fuck you motherfucker
อุ้ยฟ้าผ่า
ไอพี่ไปยิงหลัง
ตาย
อุ้ย
ยิงหลังเลย ยิงหลังเลยยิงหลังเลย
เหี้ย อุ้ยเหี้ยมาเป็นกองทัพเลยสัตว์
please โอ้ย
เย็ดแม่แล้วกู survival ด้วยนะไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยได้วะ ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่ง โอ้ยกระสุนจะหมดโอ้ย
Help me please
พี่พี่พี่มาละหลังพี่อะ
หลังแข็งหลังแข็งหลังแข็งถอยถอยหลังแข็งไล่
แค่เหี้ยอะไรแค่เหี้ยอะไร
หลังให้หน่อย
โอ้
เอ้ยเอ้ย
ยโอ้ยโอ
หลังแข็งหลัง้แข็งหลังแข็ง
ย โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
ใครโดนเปียแดกวะ
เสียตามอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
รอรอละ รอละ
เหี้ยเหี้ย
อ่า
เหี้ยลงมาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยมังกรหัวควยไอ้สัตว์ไอ้หน้าเหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยควยพ่อมึงจันไร
โอ้ยเปลือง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  ทำไมตานี้ไม่ยิงจังวะ
ได้ตาย
จัดการลูกน้องให้หมดก่อนนะโอ
กูตาย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
้ย
อ่า
อ๋อ โอ้ยเหี้ยแม่ง survival thank you ครับพี่ชุบนะฮะ
ตายครับอย่างนี้แต้มไม่ได้ลงไม่ได้แลกแล้วครับแพ้ออกไปหน่อยครับก่อนที่ผมจะได้ไม่ได้แลกแต้มอีก
ขึ้นมาเลยฟุก เหี้ย
หลังแข็งอ่ะเออ
กูกระตุกเลยอ่ะ
ได้เหลือสิบว่ะฟุก
อ่าก็ยังชั่วฟินเลย
โอ้ยพี่ผมไม่ช่วยพี่ช่วยหน่อยดิ สำคัญมาก
ใจเย็นครับ
นะ หลังแข็งเหรอไปไม่ถึงอ่ะไกลเกินอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรหลังแข็งคุยแข็งเหรอ
เนี่ยพี่อยู่นี่แหละเอาโห
อุ้ยลงมาโดนเปล่าโอ้ยเหี้ยตาย
อ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
อีกแล้ว
ชุบก็จะหมดละ
เรียบร้อยเต็มตัว
อ่าเปียกลับมาทำไม
ชุบไหมชุบไหม
เปีย
ชุบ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 
แต่เรียบร้อย
โอ้ย ไม่มีตังค์จะซื้อชุบแล้วจ้า
เออคุ้มกันเร็วๆคุ้มกันเร็วๆคุ้มกันเลือดเลือดเลือด
ยังไงครับยังไง โอ้ยเหี้ยแม่ง survival กันอะอะไรวะ
ยิงมากเลย
เหี้ยตานี้ตายอย่างเยอะ
เอากล้า กล้าไม่มี
พี่ก้า
Thank you bro yeah
โอ้ยพี่ชุบจะหมดละเดี๋ยวต้องรีบไปซื้อชุบละ
Thank ครับโอ้จะไม่ลืมคุณคุณนี่เลย
มีจีพีเหรอ กุญแจหมดแล้วเนี่ยจบรอบเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เหี้ยจบแล้วนี้กูเลิกเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวจบรอบนี้ผมเอาไอ้ไฟมอนจะได้ยิงหัวมัน
โอ้ยอุ้ย
ขอยิงหัวซะ <laughs> ขอปิดจบตัวเนี้ยจะแลกปืนอ่ะ
ให้น้องเขาก็ได้
อยากลอง
เออได้เลยพี่เอาพี่จะลาดช็อตปะล่ะ
ขอลาดบอส ขอลาดบอส
ได้เลยพี่ โอ้ย ทำเลยครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
โอ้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 บอสใจเย็นบอสบอส
เป็นดีตัน พี่ชุบจะหมดแล้วพี่รีบลาดดิลาดเร็วลาดเร็วลาดเร็วโอ้จบ
ไม่ทันแล้วแหละไอ้กาแม่งแยกละ
อ้าว กายแย่งพี่กายแย่ง
นิวเคลียร์แม่ง
อืม
ไปหนี
โอ้ยจบแล
ตัวแม่งโคตรใหญ่
หนี
้ว
อยู่น้ำเหี้ยแล้วครับ
ไปรีบๆฆ่าเร็วบอไอ้บอสนะ
เนี่ยตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะเราอยู่กับ
ขอขอยิงบอสขอยิงบอส
มังกรสองหัวนะครับ Twin Head Dragon อุ้ยเหี้ยตกใจตกใจ
ฟ้า
ไอพี่อย่าเพิ่งยัดระเบิดนะนึง
ช่วยกูด้วย
แล้วผมจะได้ใช้นั้นไหม
ถอยถอยถอยจะยิงหัวถอย
Help me please bro
ตายเร็วตาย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 ชุบ
ตายดิเหี้ยตายดิอีดอกอีดอกตาย
เฮ้ย หัน ล่อบอสไปหันบอสไว้ดิ
อันนี้คือวิธีการยิงหัว
เออจะ
เฮ้ยบอสหันหน้ามาหันมา
นะครับ โอ้
ไม่
อุ้ย
โดนว่ะ
ไอ้เชี่ย
เรียบร้อย
เออ
เย้
เรียบร้อยเรียบร้อย
นะครับอันนี้เป็นบั๊กของเกมอย่างหนึ่งนะครับที่ยิงหัวทีเดียวตายนะครับ
แม่งโดน
เรียบร้อยแล้วพี่
โอเคก็จบกันไปแล้วกับด่าน Fear นะครับ
เน่าเลยฮะ ล้างมือก็
Fear Legend
ต้องใช้ เอ็ม พีไฟว์ ยิงพี่ปืนอื่นยิงไม่ได้
นะครับนี่ความรู้ใหม่นะคุณนัมเบอร์
แล้วก็ต้องยิง
เจอระเบิดแล้วฮะตาย
ต้องยิง
ได้ ใช้ก๊อกอ่ะ
ต้องยิงหลังคอตัวสีฟ้าพี่เราจะได้
เออเหรอ
โอเค
แต่ปัญหาก็คือแม่งไม่มีคนล่อให้
ก็เอาเอาไปใช้กันได้นะครับยิงหลังคอยิงหน้าคอเฮียก็ดีกันไปวันนี้เราจะมาดูรางวัลที่อัปจะเข้าแขนทำเฮียเลย ดูรางวัลที่เราได้นะครับเดี๋ยว กด item item ไป แพ็ค
ได้ไหมอ่ะ
ถุงมือโอ้ยดาบ
เย้ได้ดาวโว้ย
โอ้ยได้เขาได้เขา
นะฮะโอ้ได้หนึ่งสองสามสี่ได้สี่อันแล้วนะ
ได้เขาควาย
เหลือมีอันเดียวคือชุดเซ็ตนะครับ เย้
ได้เขาอะ
จะได้วิ่งเร็วกันนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับได้แขกรับเชิญพิเศษมานะขอเสียงหน่อย
ได้เขาอะไร ครับ
เย้สองคนเลย
โย
โอเคก็
ไอสัตว์
จบเพียงเท่านี้ด้วยกันนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บวู้ฮู้
แจหมด